กันหิมพานต์หนึ่งร้อยสามสิบสี่พระคาถา จบแบบรถด่วนนะแม่เนาะ <laughs> เสียงดีบ่องค์นี่ คืออยู่เนาะ เออ จังฟังเบิ่งมันนี่กันฟังฟังเสียงผู้น้อย เออเพิ่นผู้น้อยอันนี้เริ่มเริ่มสิบ่น้อยแล้ว <laughs> เออเริ่มสิบ่น้อยแล้ว เอาบัดนี้จบลงไปหนึ่งร้อยสามสิบสี่พระคาถาตอนที่พระนางพุทธดีมีลูกเหียบห้อยพญาเวศเกิดมา เกิดมาแล้วได้เป็นนมเป็นสาวพ่อแห้งหลังจากนั้นพญาบุรมศรีสนไส ได้ไปแต่งเอาพระนางมาที่ศรีวรกัญญาแต่งเป็นเมียของพญาเวสสันดร อยู่น้ำกันไปสัวระยะหนึ่งเกิดมีลูกสองคนคือซาลี่และกันหาสองกุมารเกิดขึ้นแล้ว ร่วมกันเป็นหนึ่ง ก็คือหกกษัตริย์พอดี กันคือแต่เก่าเพิ่นเอิ้นว่าเทศหกกษัตริย์หกกษัตริย์ในที่นี้ก็แม่นหนึ่งพญาบุรมศรีสนไสสองพระนางพุทธดีสามพญาเวสสี่พระนางมัททีห้าซาลี่หกกันหาร่วมกันเป็นหกกษัตริย์ แต่เก่าแต่ก่อนเขาสิเคยได้ยินไปฟังเทศหกกษัตริย์ฟังเทศพระเวทหนึ่งพันพระคาถาเด้อหรือประเทศหกกษัตริย์นี่ล่ะเนาะหกกษัตริย์ร่วมกันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ตีของหับกันได้แม่เอ้ย เอาตอนนี้หกกษัตริย์เกิดขึ้นพญาเวสสันดรเป็นผู้ที่มีใจมักในการให้ทาน มักในการให้ของแบ่งปันทรัพย์สมบัติทั้งหลายได้คล้องเมืองแล้ว พญาบุรมศรีสนใส่ให้คล้องเมืองแล้วหลังจากนั้นพญาเวสตอนที่เพิ่นเกิดมา มีสหศาสตร์ทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นหมื่นหกพันเป็นหลายๆพันคนที่เกิดขึ้นน้ำกัน บ่ว่าจะเป็นสร้างพระเจนาถนาเคนมีสหายทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นบริวาร เกิดพร้อมเดียวกันหลายหลายหมื่นคน ตอนนั้นพญาเวสสันดร สร้างห้องท่านทั้งหลายทั้งปวงหกแห่งในทิศทั้งสี่ บ่ว่าจะเป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะเวนตกตะเวนออกและอยู่กลางพระนครและหน้าพระราชฐานแห่งหนึ่ง ร่วมเป็นหกห้องท่านบ่ว่าจะเป็นวันศีลวันพระวันเสาร์วันอาทิตย์ผ่านผ่านมาหกเจ็ดมือเพิ่นจะสั่งแจกจ่ายห้องท่านให้แก่คนทุกข์ยากอนาถาหรืออาจจะเป็นสิบห้ามือก็เฮ็ดบุญใหญ่เถื่อหนึ่งเดือนหนึ่งเฮ็ดบุญใหญ่เถื่อหนึ่งพญาเวสสันดรเฮ็ดอยู่จังสั่นบ่เศร้าหรือบัดนี้ย่ามสิไปทางใดไผมาขออันใดก็ให้ ไผมาขออันใดก็ให้ บัดนี้นั่นกล่าวถึงเมืองกะลึงคลาด เมืองกะลึงคลาดนี่เป็นเมืองที่ใกล้ชิดติดแทดกับเมืองของพญาเวสสันดรคือเมืองศรีพีนครลาน ใกล้กันบัดนี้แต่ว่าฟ้าลุ่มเดียวกันแต่ว่าฟ้าฝนบ่ตกมาเจ็ดปีเจ็ดเดือนแล้วโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลาย ฟ้าฝนนี่บ่ตก น้ำแห้งเฮ็ดหยังก็บ่เกิดบ่เงย พญาเวสสันดรเมืองของเพิ่นนั้นอุดมสมบูรณ์หลายย้อนว่ามีสร้างปัจจยนาถนาเคน บัดนี้นั่นชาวเมืองกะลึงกะลาดก็อดอดอยากอยาก อดอดอยากอยากหลายคนก็เป็นคนขอทานหลายคนก็ไปขอตามบ้านตามซองขอตามหันตามนี่มาขออยู่เมืองพระเวทก็หลาย บัดนี้นั่น ผู้ที่เป็นเสนาอามาตย์ทั้งหลายได้ปรึกษาหารือกันอยู่ในเมืองกะลึงคลาดว่า เฮาสิเฮ็ดจังไดน้อบ้านเฮาคือฟ้าฝนบ่ตก สิไปหา ห้องชลประทานสร้างคือแต่เก่าแต่ก่อนมันก็บ่มีน้ำอยู่ในน้ำแม่น้ำใหญ่แถวแถวบ้านเฮามันก็บ่มีมันก็เหือดแห้งไปเบิดแล้วว่าซั่น ปลูกหยังก็บ่ขึ้นตายเบิดแล้วว่าซั่นแห้งแล้งหลายประชาชนอึดอยากหลาย ผู้ครองเมืองผู้เป็นพญาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นการบะการบนขอฝนแห่นางแมวเสิงนางแมวต่างๆขอมาเบิดแล้ว เฮ็ดเบิดสุอันสุแนวแล้วแต่ว่าก็บ่ได้ผลจากอย่างฝนก็บ่ตกลงมาพ่อเม็ดแม่ใหญ่ อ่าเบิ่งคล้ายๆฝนสิตกคันบางมือคึมๆมากคือ คือเด้ แต่เผอิญกำลังสิย้อยมาปอกลมพัดมาอุ้มเอาฝนนั่นไปจ่อยไปตกบ่อนอื่นซ้ำ อ่า ไปตกบ่อนอื่นซ้ำ ชาวเมืองกะลึงกะลาดจึงทุกข์ยากขาดเขินพญาเมืองก็เลยว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไดบ่มีวิธีเลยได้ว่าซั่น บัดนี้นั่นเสนาอามาตย์ผู้หนึ่งได้ ยกมือขึ้นเว้าว่าข้าน้อยได้ยินว่าเมืองพญาเวสสันดรมีสร้างดีว่าซั่นมีของดีเมืองสีพี่นี่ฟ้าใกล้ๆกับเฮาบ้านใกล้ๆกับเฮานี่ฝนตกดีดีบ้านเขาเจ้าปลูกมักอื้อมักแตงหน่วยบักใหญ่บักโม่ก็หน่วยบักใหญ่ว่าซั่น ย้อนว่าเขาเจ้ามีของดีว่าซั่นห้วยพญาก็เลยว่าคันมีของดีแม่นหยังล่ะของดีเขาเจ้าสร้างว่าซั่น อ่าสร้างตัวนี้สร้างพระเจ้านาเคียนนี่ไปเกิดอยู่เมืองไหนไปเหยียบเมืองไหนเมืองนั่นฝนตกหงฝนตกลงน้ำท่วมทงปลูกอันใดก็ได้มักแตงปลูกมักแตงก็ได้มักแตงปลูกมักอื้อก็ได้มักอื้อปลูกมักโม่ก็ได้มักโม่ปลูกถั่วเขียวก็ได้ถั่วงอกว่าซั่น <laughs> เออบ่มีได้ถั่วเขียวขึ้น <laughs> มันได้ถั่วงอกเออ เพิ่นว่าปลูกอันใดก็ได้ว่าซั่น เมืองกะลึงคลาดนี่ต่างกันกับเมืองสีพี่ขนาดว่าซั่นย้อนจังซั่นล่ะย้อนว่ามีสร้างตัวเดียวหั่นล่ะขน่อยว่าซั่นอีกอย่างบัดนี้พญาเวสสันดรนี่เป็นผู้มีจิตใจกว้างขวางเฮาสิไปขอสร้างมันสิบ่คืออยู่บ่ขน่อยว่าซั่นขน่อยขอเสนอว่าลองไปขอสร้างเพิ่นเบิ่งว่าซั่น อ่าพญาก็เลยว่าเพิ่นสิให้เฮาบ่ล่ะบัดเนี่ย เมืองเฮาถูกเมืองเฮายากเมืองเฮาขาดเมืองเฮาเขินไปขอไปขอของดีเพิ่นเพิ่นสิให้สันติว่าซั่น อ่า บัดนี้อำมาตย์เสนาอำมาตย์ทั้งหลายปรึกษาหารือกันว่าพญาเวสนี่เพิ่นให้ทานอยู่แล้วเพิ่นบ่ เพิ่นเห็นคนเดือดร้อนเพิ่นให้ทานอยู่แล้วเพิ่นช่วยอยู่แล้วว่าซั่นลองไปเบิ่งว่าซั่นบ่ลองบ่ฮู้ อ่าก็เลยแต่งนายพรานแปดคนไปขอสร้าง บัดนี้นั่นพรานแปดคนไปขอหอดเมืองพญาเวสสันดรขอได้สร้างพระเวทท่านสร้างเหียบห้อย เพิ่นสิท่านสร้างเพิ่นสิว่าจังไดอาตมาสิลองว่าสู่ฟังเลยโยมโยมพ่อโยมแม่เด้อบัดนี้โพธิสัตว์เจ้าสันดอนเดือนเอาโสตาฟังเรื่องเล่าสัทธาเสียงที่มวนแมงสัทธาเสียงที่มวนแมงพามแจ้งกระจังขาวจิตกะสันเจ้าเจ้าหาไทยยาวสิทำทานหวังนิพพานเมืองสูญศาสสิมาภายนาใบขันเทียวาลีนามหยาดลงเหนือมือพามให้สมดามเจตว่ามโนมาตปรารถนาอธิษฐานอันแล้วแก่เปลวทางว่าปองทางว่าสาธุเดือด้วยข้าท่านทอดสร้างด้วยข้าท่านทอดสร้างให้เป็นวางป่าละมีเป็นวิธีทางเที่ยวกะเที่ยวไปพมฝ่าศาสสิไม้ทำกาได้เป็นจอมศาสดาอินทฟ้าให้ลิงลำโยมมาโลกสั้นต่ำจำสักขีเตือนให้ดีได้แม่นดังทองขอให้ฝูงพี่น้องที่ตกวังโลกีหนีขึ้นเมื่อเมืองสุนให้พ่อผู้น้อยจวนคามน้ำสัจจาพามมโยมมาได้บ่มเองได้ถึงฝั่งนิพพานังได้พ้นแห่งสงสารบรรลุทานแก่กาพลาลอนให้สองพรนั่นละนาสัทธาโย โอ้ย นอ เอออาทิท่านพันหมอมบ่มีบนเสียใดของ พามทั้งพองขึ้นเมื่อขันพืชผลในสมแมง คำว่าฝนกันดานแรงอีกเขายากมากแพงอย่าได้พ่อพ่อพานเนียเทตาวสานพระเวททานทอดสร้างเจ้าวังให้ แม่นแก่ พามนั่นละนา สัทธา ตอนนี้พญาเวสสันดรท่านสร้างให้แก่พราหมณ์แล้ว หลังจากพราหมณ์แปดคนได้สร้างก็พากันแห่เอาสร้างนี่นั่นกลับขึ้นเมื่อเมืองกะลึงขลาดฝนฝ่าตกถูกต้องตามฤดูกาลบ่มีความเดือดร้อนทั้งใดทั้งสิ้น บัดนี้นั่นกล่าวถึงเมืองศรีพี่นครราชชาวศรีพี่ทั้งหลายเมื่อได้ฮู้ว่าพญาเวสสันดรนี่ท่านสร้างพระเจยนาถนาเคน แก่พราหมณ์แปดคนของเมืองกะลึงขลาดแล้ว จึงได้เกิดความโมโหโทโสผู้ที่เครื่องแค้นโกรธอยู่แล้วผู้ที่บ่ได้ของท่านทั้งหลายก็เกิดความอิจฉามาแต่ก่อนแต่เก่าอยู่แล้วจึงได้พากันมา แต่งกันเป็นกลุ่มเพื่อสิได้ประท้วง ประท้วงแนวใดประท้วงพญาเวสสันดรว่าพญาเวสสันดรนี่เป็นคนขวางบ้านขวางเมือง ไปท่านของดีของอันใดดีๆงามๆท่านเงินท่านคำบวาแนวใดจักคำแต่ว่านี่ไปท่านสร้างพระเจนาถนาเคนแก่เมืองอื่นเมืองอื่นเขาเจ้ามัน ขันเมืองเขาเจ้าฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลเมืองเขาเจ้าสิแข็งแห้งแข็งขันมีกำลังว่างซ่าสิมาสู่หบตบมือกันเทแนวใดว่าสั่น เป็นการซักซึกเข้าบาดก็ว่าได้ตอนนั้นพญาบุรมศรีสนไส้เมื่อได้ยินข่าวและปวงประชาเสนาอามาตย์ทั้งหลายมาฟ้อง มาฟ้องแล้วบัดนี้พญาบรมศรีสนไส้จึงได้ตัดสินใจเด็ดขาด ไล่พญาเวสสันดรนี่ออกจากเมืองจากวัง พญาเวสสันดรเมื่อได้ยินแนวนั้นว่าพญาบรมศรีสนไส้ผู้เป็นพ่อขับไล่ให้หนีจากเมืองจากวังก็บ่ได้คืนคำแต่แนวใด บ่ได้ขอห้องบ่ได้ขอป่วยบ่ได้ขออ่อนขอย่อมแนวใดย้อนยืนการไว้เฮ็ดดีแล้วไผสิย่องก็ตามสร้างพันใดทำสัวให้ไผสิย่องก็สร้างตาม พญาเวสสันดรยืนการคันไล่กะหนีว่าซั่น คันบ่ให้อยู่ก็สิหนีไปอยู่เมืองไหนก็ได้สิไปอยู่ป่าอยู่ดงก็ได้ว่าซั่น อ่าคันว่าสิให้หนีตอนนี้นั่นกล่าวถึงพญาเวสสันดรตอนสิ ออกจากเมืองจึงได้ไปล่าพระนางมัททีเป็นอันว่าจบในกันหิมพานต์ท่านสร้างหนึ่งร้อยสามสิบสี่พระคาถาจบลงสำนีตีของทรงกัน อ่าอันนี้เป็นเราเรากว้างกว้างร้อยสามสิบสี่พระคาถาหิมพานต์ อ่า บัดนี้กล่าวถึงกันทนาขันธ์กันทนาขันธ์อาตมาภาพสิเลเป็นกรยาวๆพร้อมกันวันนะประเวศให้ อ่าพร้อมกันวันนะประเวศให้สองกันสอนให้โยมพ่อได้ฟังเด้อบัดนี้ บัดนี้ นะ มัทธุ รัตนัตยัสสาน ม อาภิวันธนาวาทอาหังคาลาวะไว ผู้ แก้วหน่วยสาม เบื้องหน้าต่อแต่นี้ สิสืบต่อคำก่อน เวสสันดรสาดุกยกนิทานจาสอน ทาสะพรก็จบทวนหิมพานก็ได้ว่าเทศนาเกียงแล้วสิเลี้ยงแลตอนนิทาน ตอนนี้ฐานะขันเก้าตานนิทานภาคโพธิสัตว์ ป่าเพนีของวัดภาคบัวเดิมเขา อาตมาเสียได้นำมาเบาจับสำเนาให้เห็นก่อนคติธรรมภาคสอนสิขอเว้าเก่าทะเล ตอนนี้นั่นพุทธเดียวแจ้งประโลมเล่าโสนิสา จะตอนนางมาที่ควันเจ้าหำไว้ทั้งไง มาสงสารบุตรไทย มาที่นางลูกของเมีย แพงเอ้ย เอ้ อยู่น้ำกันแทนแท้สั่งเสียให้เจ้าดวนนี้ เวสสันดรวานีคนเก่งก็ทำทานสั่งเรามีคนผ่านกะไลนี้เจ้าเมืองบ้าน คงบ่ตายยังสิได้ภาคข้างเจ้าหามห่างดอกหางวางอนงท่านเจ้าได้ตั้ง อันหงท่านเจ้าได้ตั้งสร้างก็ยานเพพังยานบ่ยังพ่อเม็ดอันสิ่งของทองใส่ สุดใส่ใจ จากแม่นเวียนยังของ เวียนยังนอ โอ้ยเอ้ยแต่ปังก่อน เจ้าเคยหลับเคยนอนอยู่กลางผาสาทกวางสนมโหมเจ้าแกงกวย ทุกทั่วบ้านเขาย่อยกสันลาเสินคำเอ้ย เอ้ย เอ้ย เจ้าเสียเดินกลางไผ่ ภาคนาคอนว่างไว้ อย่าเสียไป ทุนเจ้า กวงสนใสลองเบิงบางที่ละโทษให้ยังสิได้ นางนาคร ตอนนั้นพุทธดีไปวอนไว้ หลายที่บ่เตือนต่อของอดโทษลูกไว้ตาใสกะบ่เลียว พุทธดีจึงกาบเกี่ยว ลงมาจากหอปางจากกับน้องนางคัน แม่มาเทียทั้งสาอื่น สุดที่เกินลงได้ลดค่าคออยู่จอลอมาเที่ยว แม่ขอพอได้ สิจำให้ เจ้าห่างกันโอ้ โอ้ ตอนนี้ตัดโยนเขาตอนพระเวสศิลาปาง นำเอานางมาที่ เข้าสู่ปางหอกวาง ขอลาเจ้า สนใสพญาพอพร้อมนอไทยสองลาลาเสียไว้ไป นะขอให้พระผู้เจ้านั้นพร้อมไพเสนาอยู่สุขาวดี เด้ออย่าสิมีไปต่อ ข้านี่นาน คนควงบ้านนันตพานสิบ่อยู่ ผู้ได้ฟังแล้วสะอื้นน้ำตาย้อยว่าล้นสวงนะมาเทียนางได้ ทวงได้เว้าว่าจากคานว่าปู เอ้ย โอ้ย โอ้ย โลกเสียไก่ให้พอมีความสุขให้พ่อมีความสุขอย่าโสมีไฟหอนนะ สอนใส่ขอหลานน้อยของนครแทนพ่อ มาเทียย่อยกนิ้วได้วันเอาไว้กราบถวาย ว่าปูเอ้ย ย่านขับหลานนี้ซ้ำบ่เลียวน้ำพ่อไงภาษาหลานกับลูกให้เสียวไว้เอ็ดอีหยัง ตั้งแต่พระเวทเจ้าเป็นลูกเกิดกับโอกพระยังขับนี่เมืองบ่ห่วงนำเจ้าพอดี ส่วนเสียเจ้า น้ำตา พังยังบ่อยู่ โ นะโอ โอ เอ้ยลูกสะใภ้เว้าเสียดปูน้ำตาไหลยาวยาวกันเศร้ากอดแต่หลาน นะ ในตอนนั้นพระเวทลามิงแก้วพร้อมพำพุทธเดี ลามิงแก้วพร้อมเมียพุทธดี สิเขาใน คีรีป่าหิมพานกวาง เปิดห้องทานแล้วแล้วสิทำทานยิ่งใหญ่มีอันใดก็ยกออกให้พ่อมาท่านให้แม่นสุวรรณนะในตอนนี้ทานะขันก็จบมวนกันส่วนพระคาถา สองห้อยเก้าพระคาถาเด้อโยมมวยฟังน้อย ตอนนี้นั้นฟังเอาเด้อโยมเจ้ากันต่อไปกันดีสีวันนะประเวทเด้อพี่น้องกับโยมเจ้าให้คอยฟัง นะ ใน ตอนนี้วันนะประเวทเดินเข้า เอาแต่ตอนสำคัญกันให้ท่านน้อยใจทาน พระเวสสันดรตานต่อเมียเพียงแล้วเว้าต่อนี่ละน้อน้องลาให้นางตั้งเจ้าต่อใจ นะพี่นี่นั่นนะสร้างกรรมใหญ่นี้ละไว้พวกเจ้าก็ได้ส่วนกรรมนะครับ แนวใดดีแนวใดงามไม่ซอยกันน้อม สาลีน้อยเดินถอยลอยตามหลังพอ นอกันหานาดหน่อย มาที่นั่นได้อ้อยเอา นะ ในตอนนี้สีกษัตริย์มงนาเดินสู่สัญจร เดินไปน้ำพวกเขาเอาแต่ตอนสำคัญกันให้ท่านใจท่านตอนผู้บ้านถึงบ้านเจตลาดพญาใหญ่ สหายท่านสนใส อยากให้ทรงสืบสร้างละเมืองบ้านกะบ่เอาเจตลาดท่านเท่าน้ำทรงจนเดิงโจดเจตบุตรผ่านไป คอยละวังเจ้าทางเขา พญาเมืองหลวงเจ้า ขึ้นปางข้างเตาพระเวทมงสุดาวเขาวงโกดโคดของประสงค์สั่งเจ้าพามเมียในตอนนี้สิลงก่อนไว้ก่อนเด้อหมู่ญาติพี่น้องให้ฟังทอน จังว่าไปนั่นละนาสัทธาโย ตอนนี้นั่นจบลงกันท่านขันขึ้นกันวนาประเวศบางหนึ่งนี่ วันนะประเวศตอนพญาเวสสันดรท่านเหียบห้อยแล้วท่านเครื่องท่านของหลาดสลดทั้งหลายกะท่านเหียบห้อยเดินป่าเดินไผ่ซีกษัตริย์ไทยสัญจรเดินป่า กินผลาหมากใหม่ต่างเข่าสู่วัน บัดนี้นั่นกันนี่กันวนาประเวศห้าสิบเจ็ดพระคาถาท่านาขันสองร้อยเก้าพระคาถาจบลงปงไหวเพียงสำลีตีของทรงการ เอาบัดนี้ขึ้นในกันสุยสกา กันสุยสกา